สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสวนานักวิจัยหรือ Research Week โดยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ วันนี้ผมกิตภัทร ถาปารบุตรรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการ เทปนี้นะครับนอกจากเราจะได้พบกับโครงการวิจัยใหม่ นักวิจัยชุดใหม่ วันนี้เรามาพร้อมกับ ฉากใหม่ที่แปลกตาไป ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าฉากที่เราเห็นนี้สร้างมาจากวัสดุเหลือใช้ ซึ่งเป็นหนึ่งในผลลัพธ์งานวิจัยในวันนี้นะครับ วัสดุเหลือใช้นะครับหรือตอนนี้เราจะมี keyword สำคัญคือคำว่า circular economy ที่จะนำมาเป็นต้นทุนผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่สามารถไปต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ได้นะครับ โครงการวิจัยในวันนี้นะครับ เป็นโครงการการสร้างสรรค์และพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปเหลือใช้จากส่วนต่างๆ ของกล้วยน้ำว้า ซึ่งเราได้รับเกียรติจากอาจารย์อภิญญาอาสาราชนะครับ หัวหน้าโครงการวิจัย ซึ่งมานั่งคุยกับเราในวันนี้ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ช่วยแนะนำตัวแล้วก็เล่าความสนใจทางด้านงานวิจัยหรือความเชี่ยวชาญของอาจารย์ให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ชื่ออาจารย์อภิญญาสาราชนะคะ ชื่อเล่นชื่ออาจารย์กิ๊กนะคะ
ครับผม
ก็ สอนอยู่ที่คณะสถาปัตย์มหาลัยขอนแก่นของเราเองนะคะ แล้วก็ เป็นศิษย์เก่าของคณะสถาปัตย์เรานะคะ แล้วก็จบปริญญาโททางด้านการเทคโนโลยีออกแบบผลิตภัณฑ์จากสถาบันเทคโนโลยี
ครับ
ลาดกระบังนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังศึกษาปริญญาเอกนะคะ สาขาวัฒนธรรมศิลปกรรมและการออกแบบค่ะ ความเชี่ยวชาญนะคะก็จะ ถนัดในเรื่องการออกแบบเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็การออกแบบตกแต่งภายใน แล้วก็การออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ โดยใช้ทุนทางวัฒนธรรม แล้วก็ การทดลองวัสดุนะคะ
ครับ อาจารย์ช่วยเล่าจุดเริ่มต้นของการทำวิจัยโครงการนี้หน่อยครับว่าทำไมอาจารย์ถึงได้นำเรื่องวัสดุเหลือใช้ของกล้วยมาเป็นประเด็นสำคัญในการออกวิจัยครับ
ค่ะโครงการนี้นะคะจริงๆแล้วนะคะเราได้รับทุนอุดหนุนงานวิจัยนะคะจาก ฝ่ายการวิจัยและนวัตกรรมนะคะเป็นการบูรณาการงานวิจัยนะคะซึ่งเป็นโครงการชุดใหญ่
ครับ
ส่วนเราเนี่ยจะเป็นโครงการชุดเล็กที่เป็นปลายน้ำเหมือนโครงการนี้จะเป็นโครงการชุดใหญ่ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำในส่วนของเราเนี่ยเป็นทางด้านพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกแบบผลิตภัณฑ์เราก็เลยคิดว่าเราจะเป็นส่วนของปลายน้ำที่จะสามารถนำเอาวัสดุเหลือใช้หรือส่วนต่างๆของกล้วยน้ำว้าเนี่ยค่ะสามารถนำมาต่อยอดได้
อ๋อครับ ครับ
นะคะซึ่งเราก็นึกถึงรายได้ของผู้ประกอบการหรือว่าชุมชนที่เขาปลูกกล้วยน้ำว้านะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเวลาปลูกกล้วยน้ำว้าเสร็จเนี่ยเขาก็จะเอาตัวผลไป
อืม ครับ
แปรรูปเป็นอาหารนะคะส่วนวัสดุหรือว่าเศษวัสดุที่เหลือใช้จากกล้วยเนี่ยก็ยัง ไม่ค่อยได้รับการต่อยอดหรือว่าก็ปล่อยให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเศษ ขยะทางการเกษตรนะคะก็เลยคิดว่าวัสดุพวกนี้มันสามารถนำมาต่อยอดแล้วก็นำมาสร้างผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนหรือว่าสามารถนำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้พัฒนาฝีมือของคนในชุมชนได้เป็นรายได้ได้ค่ะ
ครับ ครับ วัสดุเหลือใช้ที่มาจากกล้วยนี่มีส่วนไหนของกล้วยบ้างครับ
ได้ทุกส่วนเลยค่ะตั้งแต่ใบ
ครับ ครับ
ต้นลำต้นมันก็จะมีกาบที่สามารถนำมาทดลองแล้วก็นำมาทำเป็นเส้นใยได้นะคะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
วัสดุอย่างเช่นกาบกล้วยใบกล้วยพวกนี้เขามีจุดเด่นยังไงบ้างครับที่อาจารย์เห็นศักยภาพว่า นำมาออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ได้
ยกตัวอย่างเลยนะคะที่การทดลองนี้นะคะซึ่งเราได้ร่วมกับการทดลองกับนักศึกษาปริญญาตรีนะคะชื่อ
ครับ
รัชนีวันนะคะซึ่งใช่ค่ะซึ่งเป็นศิษย์เก่าของเราที่จบไปก็
คุณรัชนีวรรณครับ
ให้เขามาเป็นผู้ช่วยวิจัยนะคะเพื่อที่จะช่วยกันทดลองนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกาบกล้วยนะคะซึ่งจะมีความยืดหยุ่นสูงนะคะแล้วก็จากการทดลองเนี่ยมันสามารถนำไป
ครับ
ใช้ทำเป็นของตกแต่งภายในบ้านได้แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นการเอาส่วนต่างๆของกล้วยมาเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ขนาดเล็กอะค่ะซึ่งเป็นพวกกระเป๋าเป็นพวกจานรองแก้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เลย
ครับ ครับ ครับ
มาทดลองกันดูว่ามันจะสามารถทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้หรือเปล่าแต่คุณสมบัติก็สามารถนำทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะซึ่งมีความยืดหยุ่นแล้วก็มี
ครับ ครับ
เส้นใยที่แข็งแรงนะคะสามารถนำมาใช้ในงานตกแต่งแล้วก็ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้อะค่ะ
อืมครับ ครับ งานชิ้นนี้มีชื่อไหมครับอาจารย์
งานชิ้นนี้ ยังไม่ได้ตั้งชื่อค่ะแต่ว่า
ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ
ก็ เป็นดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากทุนทางวัฒนธรรมของอีสานเราด้วยนะคะซึ่ง
ครับ
เหมือนชิ้นนี้จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากความเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็เป็นของธรรมชาติของต้นไม้ใบไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับก็อันนี้เราเห็นคือปลายทางตัวผลลัพธ์แล้วคราวนี้กระบวนการก่อนที่จะมาถึงผลลัพธ์สวยๆที่เราเห็นในวันนี้ครับเขาต้องผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ผ่านขั้นตอนตั้งแต่ลงพื้นที่ไปดูพื้นที่
ครับ
ในขอบเขตของพื้นที่ของเราวางไว้เป็น10พื้นที่นะคะแต่ว่าตัวนี้ที่เราเลือกจุดเด่นของเขามาก็คือเขาเป็นพื้นที่ในจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งที่เขามีการปลูกกล้วยนะคะทีนี้เนี่ยการทดลองเนี่ยก็ตั้งแต่นำใบนำตัวของต้นกล้วยอะค่ะมาทดลอง
ครับ ครับ
ค่ะตั้งแต่การตาก ความชื้นก็มีความสำคัญ ในการที่ในการตากกล้วยนะคะซึ่งเราจะเห็นสีของกาบกล้วยเนี่ยที่มันมีความแตกต่างกันนะคะ
อืมครับ
ซึ่งความชื้นก็มีส่วนที่ทำให้สีม่วงที่เราเห็นเนี่ยใช่ค่ะ
บางส่วนเป็นสีเข้มบางส่วนเป็นสีอ่อนครับ
จะเกิดจากความชื้นที่เวลาตากมันมีความชื้นต่างกันถ้ามันแห้งมันก็จะมีสีที่ขาว
ครับ
ค่ะเพราะว่าในการทดลองช่วงนั้นก็จะมีทั้งช่วงที่ฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีส่งผลต่อสีของกาบกล้วยนะคะแต่ที่เราเห็นนี้ก็คือใบกล้วยนะคะเอามาฟั่นนะคะ
อืม ครับ ครับ อ๋อ ครับเหมือนเชือกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ใบกล้วยเนี่ยก็จะมีความกรอบ
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ย มันจะไม่สามารถนำมาทำในส่วนนี้ได้มันต้องเอามาฟั่นให้เหมือนเชือกนะคะแล้วก็สามารถนำไปจักสานหรือว่าทออย่างนี้ได้นะคะ
ครับ ครับ ครับพอเราได้พวกวัสดุที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันหลายอย่างมันต้องมีการใช้สารเคมีหรือใช้ทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เขาเรียกอะไรครับมันดัดตัวง่ายมันอายุการใช้งานนานขึ้นไหมครับ
อย่างเช่นตัวนี้นะคะก็จะใช้ เหมือนเป็น ผ้ากาวรองก่อนนะคะซึ่งจะใช้ตัวกาบของมันเลยไม่ได้เพราะว่า
ครับ อืม
ความยืดหยุ่นมันก็จะไม่เยอะค่ะมันจะมีความกรอบอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยก็จะใช้ผ้ากาวรองแล้วก็ใช้การเย็บ
ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นการเย็บนะคะซึ่งเย็บต่อกันให้เป็นแผ่นนะคะซึ่งผ้ากาวก็จะช่วยใน การยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะ
ครับ คราวนี้พอหลังจากเราเตรียมวัสดุได้เรียบร้อยจนมีคุณสมบัติที่เรา
ค่ะ
ต้องการเรียบร้อยเสร็จในส่วนของการออกแบบนะครับอาจารย์พูด part หนึ่งว่าเราพัฒนาแนวคิดการออกแบบมาจากอีสานด้วยคราวนี้ ในแง่ของการออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ลักษณะอื่นๆนอกจากฉากที่เราเห็นนี้มีการเอาวัสดุเหลือใช้ไปออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
อย่างยกตัวอย่างมาก็จะมีตัวเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นโซฟานะคะตัวนั้นเนี่ยถ้าดูจาก
ครับ พอดีเลย
ภาพตัวอย่างนะคะจริงๆเรามี
ครับ เชิญเลยครับอาจารย์
ตัวจริงนะคะซึ่งเราไม่ได้ยกมานะคะก็จะมีตัวของตัวเก้าอี้นะคะซึ่งตัวนี้ก็จะใช้
ครับ
ในลักษณะของการสานนะคะ
ครับ
ซึ่งจะมาแทนคุณสมบัติคล้ายๆพวก
คล้ายๆหว่า
ผักตบชวาใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มี
อ๋อผักตบชวาครับครับ
ส่วนนี้นะคะก็จะคล้ายๆกันเป็นโต๊ะค่ะ
เป็นโต๊ะรับประทานอาหารครับอืม
ซึ่งในตัวโครงการนี้เราก็ทำผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างนะคะแต่ว่าที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราทดลองแล้วมันสามารถนำมาใช้ในการตกแต่งได้จริงแล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์ได้แล้วก็ตัวอื่นก็จะมีพวกกระเป๋าค่ะกระเป๋าหรือว่าเป็น
ครับ ครับ
เซตจานรองแก้วหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆที่สามารถใช้เป็นของตกแต่งเล็กๆน้อยๆได้นะคะ
ครับ แล้วก็มีหลายๆขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กของใช้ส่วนตัวจนถึงเป็นของประดับบ้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโครงการนี้ก็ทำ
ครับ
เพราะว่าเราจะเน้นตามศักยภาพของแต่ละกลุ่มที่เราไปถ้าศักยภาพของกลุ่มไหนที่สามารถไปต่อยอดได้เราก็จะ
ครับครับ ครับ
ดีไซน์ให้เข้ากับศักยภาพของกลุ่มนั้นด้วยค่ะ
ครับอาจารย์ช่วยเล่าเรื่องประสบการณ์ตอนที่ไปทำงานกับชุมชนให้เราหน่อยได้ไหมครับว่า ตอนที่เราไปถ่ายทอดหรือเชิญชวนเข้ามาทำงานกับโครงการเรามีประเด็นไหนน่าสนใจมีเหตุการณ์ไหนที่ประทับใจบ้างครับ
การทำงานกับชุมชนนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะคิดว่าเขามันจะทำได้หรือเปล่าหรือว่า
อืมครับ
จะเอาไปต่อยอดยังไงเพราะว่าศักยภาพเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะ ยังไม่เคยทำอะไรใหม่
ไม่มั่นใจในตัวเอง
ทีนี้ใช่ค่ะแล้วทีนี้เราก็อาจจะ
ครับ
ให้เขาทำเป็นบาง part อะค่ะอย่างเช่น
ครับ
ถ้าในส่วนของ part วัสดุเขาสามารถทำวัสดุได้แต่ในการขึ้นผลิตภัณฑ์หรือโครงสร้างบางทีเราอาจจะต้องหากลุ่มหัตถกรรมที่อยู่ภายในชุมชนที่ให้เขาสามารถเชื่อมโยงหรือประสานกันในการทำในส่วนแต่ละส่วนได้อะค่ะเพราะว่าถ้าจะให้กลุ่มนั้นที่เขาปลูกกล้วยอยู่แล้วไปทำผลิตภัณฑ์เลยเนี่ยมันก็อาจจะ
ครับ ครับ
เกินศักยภาพของเขาค่ะ
ครับ
ในส่วนนี้ก็อาจจะต้องแบ่ง part ไปว่าเจ้าของสวน อาจจะส่งวัสดุหรือส่งวัสดุที่เหลือใช้ให้กับกลุ่มหัตถกรรมหรือว่ากลุ่มผู้ประกอบการที่อยู่ใกล้เคียงที่ให้เขาสามารถบูรณาการร่วมกันได้อะค่ะ
ครับ ครับ อืม
ก็จะทำให้เกิดชิ้นงานออกมา
อืมน่าสนใจก็จะเกิดเชนหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ระบบของการส่งต่อวัตถุดิบและสร้างผลิตภัณฑ์ทำงานเป็นสเกลชุมชนครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
พวกผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกล้วยนี้ต้องมีการดูแลรักษาอะไรเป็นพิเศษไหมครับอาจารย์
การรักษาเป็นพิเศษซึ่งคุณสมบัติที่จากการวิจัยนะคะเพราะว่า เส้นใยกล้วยเนี่ยเป็นมีความยืดหยุ่นสูงนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคือเราในโครงการนี้เราจะเน้นในเรื่องของความเป็นธรรมชาติการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยก็เลยเป็นมีการเคลือบสารที่เป็นสารที่ได้จากธรรมชาตินะคะใช่เป็นสารอินทรีย์ใช่ค่ะซึ่ง
ครับ เป็นสารอินทรีย์เป็นส่วนประกอบครับ
ผู้ช่วยวิจัยนะคะก็เป็นคนช่วยกันทดลองแล้วก็ ไปศึกษามาว่าสารเคลือบตัวไหนที่สามารถเคลือบ ตัว กล้วยหรือวัสดุที่เป็นวัสดุธรรมชาติได้นะคะก็เป็นสารเคลือบที่ได้จากธรรมชาตินะคะแล้วก็
ครับ
คุณสมบัติอีกอย่างหนึงก็คือเป็น เส้นใยที่แอนตี้แบคทีเรียด้วย
อืมน่าสนใจครับครับ
นะคะ ใช่ค่ะ แต่ว่าด้วยที่เป็นวัสดุธรรมชาติอายุการใช้งานอาจจะไม่ได้ยาวนานมากนะคะดังนั้นเราจึงเอามาเราก็เลยคิดว่า
อ่า ครับ
น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ใช้ตกแต่ง
ครับ
อาจจะไม่ได้ใช้งานแบบหนักหรือเอาเป็นของตกแต่งเพื่อเอาไว้ความสวยงามหรือว่าเป็นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ
ครับ ครับ
ในงาน ดีไซน์แล้วก็ ชอบในงานที่เป็น การออกแบบเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ
ก็เป็นทางเลือกนะครับอาจจะไปตกแต่งไม่ว่าจะเป็น
ใช่
interior ในบ้าน
ค่ะ
รีสอร์ทโรงแรมก็จะมีครับก็สามารถ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ไปใช้งานได้ครับ
ใช่ค่ะ
โครงการอาจารย์ได้มีการต่อยอดหรือขยายผลอะไรต่อไปอีกไหมครับ
ตอนนี้กำลังเขียนที่จะขยายผลเพื่อที่จะไปทำในพื้นที่อื่นๆต่อไปนะคะ
ครับ
ซึ่งโครงการนี้เราได้ทำในพื้นที่ร้อยแก่นสารสินซึ่งเป็นพื้นที่ในอีสานตอนกลางก่อนนะคะ
ประกอบด้วยจังหวัดอะไรบ้างครับ
เป็นมีจังหวัดขอนแก่นเรานะคะแล้วก็สารคามแล้วก็กาฬสินธุ์ค่ะ
ครับ แล้วก็ร้อยเอ็ด
ค่ะใช่ใช่ <laughs> 101 4จังหวัดค่ะ
ใช่ไหมครับ ครับ ครับผม
ก็ลงพื้นที่ก็เลือกมา10กลุ่มนะคะแล้วก็เอากลุ่มที่มีศักยภาพเข้ามาทำต่อทีนี้ถ้าโครงการนี้มันเกิดประสิทธิภาพเราก็จะขยายไปในพื้นที่อื่นเพิ่มเติมนะคะ
ครับ อาจารย์มองถึงในแง่การต่อยอดผลงานไปเชิงพาณิชย์ไหมครับ
มองค่ะเพราะว่าถ้าการต่อยอดในเชิงพาณิชย์เนี่ยมันก็จะเพิ่มรายได้ให้กับ
ครับ
ผู้ปลูกกล้วยตั้งแต่ปลูกเลยนะคะแล้วก็พอปลูกแล้วเนี่ยพอเขาขายผลแล้วตัวต้นกล้วยเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็สามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็เกิดรายได้ได้
ครับผม
ค่ะ
ครับ สุดท้ายอาจารย์อยากจะฝากอะไรให้กับนักวิจัยหรือผู้ที่สนใจทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ในการออกแบบบ้างครับว่ามีอนาคตไหมหรือว่ามีประเด็นอะไรที่เป็นพิเศษที่อาจารย์อยากจะนำเสนอครับ
สิ่งที่แนะนำก็คือในเรื่องของการ ทดลองวัสดุอะค่ะในเรื่องของการศึกษาคุณสมบัติของวัสดุ
ครับ
ที่เป็นเศษวัสดุเหลือใช้ไม่ว่าจะเป็น จากวัสดุหรือว่าพืชแบบไหน ก็ตามนะคะก็จะต้องเน้นการทดลองก่อนว่า
ครับ
คุณสมบัติสามารถเอาไปทำอะไรได้นะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยตอนที่มาทำก็คิดว่า เชือกกล้วยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ เป็นงานชิ้นใหญ่นะคะพอโครงการนี้ก็ได้เห็นคุณสมบัติของกล้วยว่าสามารถเอามาทำเป็น
ครับ
ของตกแต่งแล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเอาไปต่อยอดเป็นของใช้
ครับ
ที่มัน หลากหลายมากยิ่งขึ้นได้นะคะก็สามารถนำวัสดุที่มันไม่มีคุณค่าแล้วอะค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะปล่อย ให้เป็นปุ๋ย
ครับ
ในแปลงถัดไปแต่ว่าอันนี้เราสามารถ เอาไปต่อยอดเพื่อที่ให้เกิดรายได้แก่ชุมชนได้ก็ถ้านักวิจัยท่านไหนที่สนใจด้านนี้ก็สามารถ เอาแนวคิดนี้นะคะไปต่อยอดกับชุมชนอื่นๆหรือว่าไปต่อยอดกับ
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอื่นๆได้นะคะ
ครับหรือจะเข้ามาปรึกษาติดต่อพูดคุยกับอาจารย์อภิญญาและก็ทีมงานที่คณะสถาปัตย์ของเรา
ได้ค่ะ ทีมงานค่ะ ซึ่งโครงการนี้ก็
นะครับ
มีทีมงานที่ร่วมกันนะคะ
ครับ
อย่างเช่นโครงการอีกโครงการหนึ่งที่ทำไปคู่กันก็คือโครงการอัตลักษณ์
ครับ
กล้วยน้ำว้าก็เป็นโครงการที่ทำไปควบคู่กันนะคะ ก็มีทีมงานที่ปรึกษานะคะ อย่างเช่นอาจารย์สุรการนะคะแล้วก็ทีมน้องๆศิษย์เก่า
ครับ
แล้วก็น้องๆปริญญาโทปริญญาตรีที่มาช่วยกันหลายๆฝ่ายนะคะ
ครับ ครับผม
จึงเกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมา
โอ้ยอดเยี่ยมมากนะครับ ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าของเหลือใช้นะครับเราสามารถมาสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับต่อยอดทั้งในเรื่องงานออกแบบแล้วก็ทางธุรกิจได้นั่นก็เพราะว่าความสามารถของนักวิจัยของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับวันนี้นะครับเราได้รับทั้งความรู้แล้วก็ได้เห็นผลงานอันสวยงามนะครับโครงการ Research Week หรือเสวนานักวิจัยก็ขอขอบคุณวิทยากรในวันนี้อาจารย์อภิญญาอาสาราชมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โปรดติดตามรายการของเรานะครับกด subscribe แล้วก็รอชมว่าอาทิตย์ต่อๆไปจะมีโครงการอะไรมาเสนอท่านอีกสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ